วันนี้ มาคอร์สออนไลน์ ฝึกสมองประลองความจำประลองความคิด ป้องกันหลงลืมอัลไซเมอร์ตามคอนเซ็ปต์ ของยายหมอ ชาแนล ยายหมอ ชาแนล มุดเข้าไป อีปุ่มหลังไปเลย ขึ้นไปนะ ไปนี่ดีกว่าไหม เขาแทรกมาเราก็จะไม่ให้เขาแทรก กินฟรี เขาให้เรากิน กินไปทางนี้ ขยับมาจะเข้าฮอต ไปจะเข้าฮอตไม่ได้ ต่อไปขึ้นไปเข้าฮอต ขึ้นไป เขายอมเพราะกลัวเสียสอง เขาไม่ยอมเข้าวอต ตัวนั้นเขาให้กินตัวนี้ แล้วเขาก็เข้าฮอตไป เขาเดินหนีมาทางนี้ เราไล่เลย กิน กิน นี่ เขายอมแพ้ไป ขึ้นเป็นหมาก5แต้มแล้วเรา เขาจะไปเป็นโจรแล้วมั้ง เขามุดมากินเราก็ขยับหนี เขาแทรกมากินนะแทรกมากิน ให้กินไปแทรกมากินให้กินไป แล้วเราก็ต่อกินสอง นี่ กระดานมันชอบโย เพี้ยนละเพี้ยนละจะโดนละ ขึ้นไปอุดไม่ทัน โดนกินฟรีนะจ๊ะ โดนกินฟรี ไม่ได้เราให้เขากินฟรีเอ๊ะไป มานี้แพ้แล้ว เขาฮอตยากลำบาก อย่างนี้ ก็ดีสิเราก็สบายสบาย พอเรา คาฮอตได้เขารีบเกินไปในการที่จะ รีบร้อน รีบร้อนเกินไปไปเข้าฮอตดีกว่า สองตัวกับตัวโอ้คาฮอตเราได้ อันยองอันยองอันยังอันยังลืมเดินหนีก่อน อันยออันยะอันยะอันยอ <laughs> หมากโง่นี่ กินไปเลย เดินมา เราเดินไป เราไป เรามานี่ ขึ้นไปนี่ ไปนี่ มุดเข้าไป มุด ไม่ใช่มุดเดิน ต่อให้กินเราก็กินไปทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วเราก็จะกินฟรี1ตัว
Hmm. Hmm.
หมากนี่ไงเขาก็แพ้ เราเจอลูกนี้บ่อย จากความจำใช้ความจำ
Hmm.
ฝึกสมองประลองความจำ ความจำ เราเดินมาที่18เราจะขึ้นไป7เตรียมต่อ เราเดินมานั่นเราก็ต้องขยับขึ้นไป ขยับไป รอยิง2ก็จะกินเรา ไม่ให้กิน ไป ไป หมาขี้หวงไม่ให้กิน <laughs> ขี้หวง ขี้หวงไปขี้หวงมาเดี๋ยวก็มาได้จับกินฟรี มาขี้หวง แต่เขาต้องกินเราฟรี1ตัวแหละเห็น
Hmm.
เขากินฟรีเราไปตกที่28เราก็ต้องปล่อยให้เขากิน ทำเยี่ยงไรขยับตัวนี้ขึ้นมา หลอกล่อให้มาฮอตเขาเข้ามากินเรา ถ้าเขาไม่กินเราก็ โยนไป17 นี่แล้วกัน หมากเรามากกว่า หนึ่งตัว นี่เดินตรงนี้ ได้เปรียบหนึ่งตัว ถ้าจะให้กินเราก็ไปเข้าฮอตสิ เอามาเลยมาเลย หนีนะรีบหนี ไม่หนีโดนสองเลย กระดานที่หก กระดานที่หกตกน้ำตาย เอ้า ขยับขึ้นไป กึ่งโจร ของเราเป็นกึ่งโจร ของเขาเป็น5แต้มขยับ สามเรียงหรือเปล่าไม่สามเรียง นี่เป็นโจรไปเลย มาอุด กึ่งอีปุ่มเราเป็นย่อสั้น วัด
Hmm. Hmm.
คนเล่นหมากฮอตในประเทศไทย ก็เยอะอยู่นะ เยอะ
Hmm.
ต่อขึ้นมา
Hmm. Hmm.
กิน ไป กินเลยคนละตัว กิน กิน ดัก ดัก กิน มาเลย อย่าลืมติดตาม